สงกรานต์เป็นคำภาษาสันสกฤตแปลว่าผ่านหรือว่าเคลื่อนย้ายเข้าไป สงกรานต์หมายถึงเป็นวันที่พระอาทิตย์ผ่านหรือว่าเคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายนถือเป็นช่วงสงกรานต์หากพระอาทิตย์เคลื่อนย้ายในช่วงเดือนอื่นๆถือเป็นการเคลื่อนย้ายธรรมดาตามปกตินั้นพระอาทิตย์จะย้ายจากราศีหนึ่งไปสู่อีกกลุ่มดาวหนึ่งเป็นประจำทุกเดือนหรือจะเรียกว่าเป็นการย้ายจากกลุ่มดาวหนึ่งไปสู่อีกกลุ่มดาวหนึ่งตามหลักโหราศาสตร์หรือภาษาโหรเรียกว่ายกขึ้นสู่ตัวอย่างเช่นพระอาทิตย์ขึ้นสู่ราศีเมษก็คือการที่พระอาทิตย์ย้ายจากกลุ่มดาวราศีมีนไปสู่กลุ่มดาวราศีเมษซึ่งเป็นราศีถัดไปนั่นเองด้วยเหตุนี้เมื่อสงกรานต์แปลว่าผ่านหรือเคลื่อนย้ายเข้าไปวันสงกรานต์จึงต้องมีอยู่ประจำทุกเดือนเพราะดวงอาทิตย์จะย้ายจากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่งซึ่งอยู่ถัดไปเดือนละหนึ่งครั้งเสมอ แต่ในวันและเวลาที่พระอาทิตย์ยกขึ้นสู่ตามภาษาโหรหรือเคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายนซึ่งตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเราถือเป็นกรณีพิเศษเรียกว่าวันมหาสงกรานต์ด้วยถือกันว่าเป็นวันและเวลาที่ตั้งต้นสู่ปีใหม่เป็นวันเปลี่ยนจุลศักราชใหม่ตามการคำนวณของโหรผู้รู้ทางโหราศาสตร์เพราะในสมัยโบราณเรานับถือเดือนเมษายนนั้นเป็นเดือนแรกของปีสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในปีพ.ศ. 2432 ได้กำหนดให้ใช้วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือน 5 ซึ่งตรงกับวันที่ 1 เมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่และได้ใช้เรื่อยมาสาเหตุก็เพราะสอดคล้องกับธรรมเนียมโบราณเนื่องจากการนับทางจันทรคติจะตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือน 5 ซึ่งก็คือวันสงกรานต์หรือวันที่ดวงอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนไปสู่ราศีเมษนั่นเองและได้มีการใช้วันที่ 1 เมษายนเป็นวันปีใหม่ของไทยแต่นั้นเรื่อยมาแม้ว่าในปีต่อไปจะไม่ตรงกับวันสงกรานต์ซึ่งหมายถึงวันที่ดวงอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนไปสู่ราศีเมษทั้งนี้เพื่อให้มีการกำหนดวันทางสุริยคติที่แน่นอนตายตัวลงไปต่อมาในวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2483 คณะรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามได้ประกาศให้ใช้วันที่ 1 มกราคม พ.ศ.
2484 เป็นวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับประเทศอื่นๆ เป็นสากลทั่วโลก และใช้เรื่อยมาจนถึงณปัจจุบัน นอกจากนั้นเรายังถือเอาวันที่ 14 เมษายน เป็นวันครอบครัวอีกด้วย วันมหาสงกรานต์เมื่อถึงเดือน 5 ตรงกับวันที่ 13 เมษายนของทุกๆปี เราเรียกวันนี้ว่าวันสงกรานต์ ประเพณีไทยเดิมถือว่าวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ ธรรมเนียมไทยเราก็จะมีการเล่น ลื่นเริง มีการรดน้ำดำหัว โดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆ จะสนุกกันเต็มที่ เล่นสาดน้ำกันโดยไม่ถือเนื้อถือตัวเลย ในชนบทหลายแห่งมีการเล่นพื้นเมืองต่างๆกัน อันหนึ่ง วันนี้บางแห่งจะเริ่มจากวันที่ 13 เมษายน และมีการเล่นสนุกสนานไปราวอีก1สัปดาห์ หรือกว่านั้นแต่ไม่เกิน2สัปดาห์ ระยะนี้จะมีการนำน้ำหอม เสื้อผ้าอาภรณ์ไปรดน้ำผู้ใหญ่ ญาติพี่น้องที่เคารพนับถือ และทางศาสนาก็จัดให้มีการบายศรีพระสงฆ์ สมภารที่วัด สรงน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เท่าที่มีตามวัดต่างๆที่อยู่ใกล้เคียง จึงสรุปความสำคัญของวันสงกรานต์ได้ว่า 1. เป็นวันหยุดพักผ่อนประจำปี 2. เป็นวันทำบุญสร้างกุศล และประกอบพิธีทางศาสนา 3. เป็นวันอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทย 4. เป็นวันแสดงความกตัญญูกตเวที และรำลึกถึงผู้ล่วงลับ 5. เป็นวันครอบครัว วันรวมญาติ และวันผู้สูงอายุ 6. เป็นวันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ และ 7. เป็นวันเลือกคู่ของหนุ่มสาว
ประกาศสงกรานต์ พุทธศักราช 2566 จุลศักราช 1385 รัตนโกสินทร์ศก 242 ปีเถาะ เบญจศก จันทรคติเป็นอธิกมาสปกติวาร สุริยคติเป็นปกติสุรทิน วันมหาสงกรานต์ ตรงกับวันศุกร์ที่ 14 เมษายน เวลา 16:04 น. 48 วินาที จันทรคติ ตรงกับวันศุกร์ แรม 9 ค่ำ เดือน 5 ปีเถาะ นางสงกรานต์นามว่า นางกิมิทาเทวี ทรงพาหุรัด ทัดดอกจงกลนี หรือดอกบัวชนิดหนึ่ง อาภรณ์แก้วบุษราคัม ภักษาหารกล้วยน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิง หรือมีกระบือเป็นพาหนะ เกณฑ์พิรุณศาสตร์ ปีนี้ จันทร์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 500 ห่า ตกในเขาจักรวาล 200 ห่า ตกในป่าหิมพานต์ 150 ห่า ตกในมหาสมุทร 100 ห่า ตกในโลกมนุษย์ 50 ห่า เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีกัน ชื่อปัทวี ธาตุดิน น้ำอุดมสมบูรณ์ดี เกณฑ์นาคราชให้น้ำ ในปีนี้ นาคราชให้น้ำ2ตัว ทำนายว่า ฝนในกลางปีมีความอุดม เกณฑ์ธัญญาหาร ชื่อลาภะ ข้าวกล้าในนาจะได้10ส่วน เสียเพียงส่วนเดียว ธัญญาหาร มังสาหารบริบูรณ์ ประชาชนทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุข วันเถลิงศก ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน เวลา 20:02 น. 24 วินาที จันทรคติ ตรงกับวันอาทิตย์ แรม 11 ค่ำ เดือน 5 ปีเถาะ คำทำนาย วันศุกร์เป็นวันมหาสงกรานต์ ข้าวน้ำ ลูกหมากรากไม้ทั้งหลายจะอุดม แต่จะแพ้เด็ก ฝนและพายุจะชุม จะเจ็บตากันมากนักแล วันเสาร์เป็นวันเนา ข้าวปลาจะแพง จะเกิดเพลิงกลางใจเมือง ขุนนางจะต้องโทษ ข้าวจะตายฝอย น้ำจะน้อยกว่าทุกปี สมณชีพราหมณ์จะร้อนใจนัก ผักปลาจะแพง วันอาทิตย์เป็นวันเถลิงศก พระมหากษัตริย์จะรุ่งเรืองด้วยพระเดชานุภาพ จะมีชัยชนะแก่ศัตรูทั่วทิศาทั้งปวง นางสงกรานต์นั่งจะเกิดความเจ็บไข้ ผู้คนล้มตาย และเกิดเพศภัยต่างๆ